เก้า กึมฮวน เลขาธิการอาเซียนคนใหม่ก็อยู่ระหว่างการเยือนประเทศไทยนะคะ ได้พบกับทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และได้กล่าวปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับความเป็นอาเซียน ท่ามกลางความแตกแยกที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ และแรงกดดันต่ออาเซียนเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
เก้า กึมฮวน เลขาธิการอาเซียน เดินทางเยือนไทย เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อหารือประเด็นในภูมิภาค รวมทั้งบทบาทความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ท่ามกลางความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจ เก้า กึมฮวน ยังได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อความสำคัญของอาเซียน
And uh, say a Cambodian travel to
และการเดิน หน้าสู่อนาคตที่ร่วมกัน
a region somewhere in
ในปาฐกถาครั้งนี้ เลขาธิการอาเซียนนำเสนอวิสัยทัศน์ เจ็ด ซี ที่เขาจะดำเนินการในช่วงดำรงตำแหน่ง คือการเป็นประชาคมอาเซียน อาเซียนที่เชื่อมโยงกัน ความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน แนวทางฉันทามติ บทบาทผู้นำ ความท้าทาย และความร่วมมือของอาเซียนในอนาคต หนึ่งในความท้าทายที่เลขาธิการอาเซียนได้กล่าวถึง คือสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมา ที่ไม่เพียงกระทบต่อคนเมียนมา แต่ยังรวมถึงชาติสมาชิกอาเซียน เลขาธิการอาเซียน ย้ำว่าปัญหาเมียนมามีความซับซ้อนสูง ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างทันทีทันใด ย้ำเมียนมาเป็นครอบครัวอาเซียน และหน้าที่อาเซียน คือการให้การสนับสนุนเมียนมาไปสู่การยุติความรุนแรงและสันติภาพ
ASEAN has already declared and agreed that when it comes to Myanmar, it will be Myanmar-led, Myanmar own process. You see? So the people of Myanmar will have to decide their own future. But what we can do is to assist and facilitate the dialogue. And that's what uh, Indonesia, as the chair, is trying to do now through quiet diplomacy. They engage the different channels, the different stakeholders in order to move the process forward. Now, the fact you don't see uh, the activities that have been carried out by Indonesia, you cannot say nothing is working.
ขณะที่ความขัดแย้งสงครามรัสเซียยูเครน ความไม่ลงรอยของชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะจีนกับสหรัฐ แม้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนอกภูมิภาค แต่ส่งผลโดยตรงต่ออาเซียน เลขาธิการอาเซียนย้ำ ต้องการเห็นการลด
So these are some of the external issues that we have to uh, focus on.
ความตึงเครียด ระหว่างสหรัฐและ จีน เพื่อที่จะเดินหน้าเจริญเติบโตไปด้วยกัน
And we believe that since those major powers are our friends, our partners, we need to engage them through the ASEAN-led mechanism, so to address these challenges. Because the way we address in ASEAN mechanisms that we want to see more dialogue, more consultation, so that we can promote mutual understanding, mutual trust. For ASEAN, what we want to see is to see the enhancement of strategic trust and, of course, a reduction of tensions in the region.
เก้ากึมฮวน เป็นเลขาธิการอาเซียนจากกัมพูชาคนแรก ขณะนี้ดำรงตำแหน่งมาแล้ว สาม เดือนเต็ม แต่เขาไม่ใช่นักการทูตหน้าใหม่ในอาเซียน ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารของ Cambodian Institute for Cooperation and Peace เขามีบทบาทสำคัญในการนำกัมพูชาเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เก้ากึมฮวน มีบทบาทสำคัญในฐานะที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศของกัมพูชามาโดยตลอด และเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้เชี่ยวชาญมองประเด็นที่น่าจับตากับบทบาทเลขาธิการอาเซียนคนแรกจากกัมพูชา
แล้ว agenda ที่สำคัญที่ผลักดันจนสำเร็จในปีที่แล้วที่กัมพูชาเป็นประธานการประชุมอาเซียนด้วยก็คือเรื่องของการรับสมาชิกใหม่คือติมอร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้ง สิบ ประเทศก็มีฉันทามติแล้วแหละว่าจะต้อนรับนะครับ แล้วก็ติมอร์เองก็จะเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมกิจกรรมของอาเซียนมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้ผมคิดว่าบทบาทของเลขาธิการอาเซียนก็คงจะมีผลมากนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามก็แน่นอนนะครับ การวางตำแหน่งแห่งที่ของอาเซียน ท่ามกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
เลขาธิการอาเซียนย้ำถึงความสำคัญของอาเซียนต่อชาติสมาชิก ที่นำมาซึ่งโอกาสและประโยชน์ ทั้งการค้าการลงทุน การรับมือกับปัญหาอาชญากรรมที่เผชิญร่วมกัน การเปิดการเดินทางไปมาหาสู่ที่เชื่อมโยงกัน ขณะเดียวกันมองว่าอนาคตของอาเซียนต้องผลักดันให้เกิดความเป็นประชาคมที่แท้จริง ซึ่งเข้าถึงประชาชนอาเซียน ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน